ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์รัฐธรรมนูญ
ซอยซอยคนตาบอดภาษีคนตาดี สีมากจะมาเป็นปีบ่เห็นหีจ้าเถียนี่ก็ว่าสอ
เอาเป็นบ่เห็นมันเห็นมันเป็นบ้าตอนเนี้ยมันตาบอดเนาะเป็นบ้า
เพิ่นเว้าเรื่องคนข่อยสิเว้าเรื่องเรื่องนก นกกระโดกฉี่นกกระโดก ฉี่คนหัวโปกสนุกเขตบกอก
คนตาบอด คนตาบอดสี่คนปากเกือก จากสี่เถียงบทเถียงมิแต่แบะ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  มันเถียงเข้าแท่ง ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์รัฐธรรมนูญเพิ่มพูนถาวรราษฎรชาวไทย มีจงรักภักดีเฮาต้องสามัคคีซึ่งกันและกัน ให้ยินดีต่อชาติให้รักศาสนา ยาสิไลของพระยาศิละของศีลหากินในธรรมเท่าที่ผมมาล่ำเพื่อกุศลผลบุญ ขอพระเดชพระคุณเพื่อพระอุดมวงศาข้าพระเจ้ามีนามว่าหัสดีขอให้ฟังไปนำขอให้จดให้จำให้พี่น้องจงจืออาวเดอ ทาน โอ้ยละน้อ ลาเอ้ย แม่นว่าเดินนายไปข้าพระเจ้าข้าพระเจ้ามีน้ำบาหัสดีหากินทั้งลำก่อนไปลือกันพัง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 ลือกันพังพังลำเป็นเบิดทุกอย่างแบบซาแบบไม่สิมักแบบใดไปอูดอนขอนแก่นมักลำแดนไปลำวิ่งลำเดินมักลำเพิ่นไปลำเงาลำโศกมักทางลูกหรือมักทางทำมักแบบต่ำก็เหลือสิมักแบบทางมักทางนั่งเปลี่ยนความเปลี่ยนง่ายเห็ดได้เบิดสู่ไล่สมหมอลำซาสมเขาว่าหมอเอกหมอโทนักกับร้อยกิโลสมหมอลำใหญ่ก่อนไม่ไม่ท่านเหตุท่านการเขียนขึ้นโดยโวหารพอสีพ้นคนแต่งหักษาดีบ่ได้จ้างคนแต่งคือหมู่คือเขาเมื่อยมาแล้วกะเสามีแห้งเหตุต่อ รูปกะโลปานเสียลงพุ่งรูปกะโลปานเสียลงพุ่งค้อนบ่ต่ำบ่สูงพี่กลางอ่างลางทกหายางป่านทานในพ้นกันเบาเรื่องคือคนไว้ป่านปล่อยยันก่อนเรียนป่านนันหนังสือก่อนกะเรียนป่านอ่านหนังสือเขียนแนวใดแล้วก็คือสมหมอลำเจหอดบนเบงกะเบงเบงกะเบงเป็นธรรมันดาเถื่อก็ห้องสุขาจำเป็นต้องเบงมีบอนยันมีบอนเข่งเร็วแต่เวลาว่าถ้าได้จังหวาฟันเลยเอ้ยมุนนุ่นไฟตุนไฟแย่ไฟหนูยานแต่บ่มีหูแนวเดียวเรื่องเงหมอลำเมเจ้าสิมักแนวใดมักแบบไฟบ่หรือมักแบบซามักแบบไฟบ่หรือมักแบบซาบ่เป็นไข่ลำทางวัดเจโวหันมีผลงานเสียงลำคุยอวดมีผลงานเสียงลำคุยอวดบ่ได้เป็นผู้หมวดเป็นนายลอยนายพันเปลี่ยนหมอลำชันลำก่อนลำหมูน้องเอ้นอกบ่เป็นหมอลำคูลำหมูแผ่ลำเรื่องลำเพิ่นเว้าพื้นเงินเทื่อหลายเทื่อน้อย เฝ้าพื้นเงินเธอหลายเธอน้อยเธอบ่มีจักลอยคือย่ำขอพันษาตกขอเดือนตุลาบินมาอือเว้าความสีบ่ได้อวดโวหันเก็บไปแล้วก็ยังเป็นถือเป็นโบสน้องเอ้ยน้องนี่มันมีประโยชน์ประโยชน์เป็นเงินเงินทองทอดเราซื้อเขาซื้อของแหลกกันสั่นนั่นซื้อเอากันเราต้มเราโทษว่าจักซื้อคนดูซื้อตึกซื้อบ้าน ขอบคุณครับโอ้ยมวนมวนแล้ววะ เขาก็เห็นตัวจริงแล้วมวนมวนคนกับผู้งามผู้งามแล้ววะ คนนี้จังสูงขาวยาวอาจคักแท้แล้ววะ หอดใส่ได้ถึงหอดใส่ละ เรากันเราต้มเราโทว่าจักซื้อคอนโดซื้อตึกซื้อบ้านที่เรียนบ้านบ่ได้เกิดมานำก็ได้เงินค่าลำเปลี่ยนของแลกเปลี่ยนซื้อแนวอื่นซื้อรถซื้อล่าซื้อดองเปล่าฝาดองหน่อยดองใหญ่ดองมันเก่าล้อแม่นเปลี่ยนไม่กะแม่นใช้เงินลำหาประจำกะยังถือยังแบกได้เงินมาสะแตกพอว่าผลงานถ้าบ่มีตัวฉันนี่ปนาหัวเอาลำสิบคืนนี่สะนอบ้านเก่าบ้านเก่าหายังย่องยังถือเหตุเดียวใดแล้วก็คือเป็นเบิดทุกเหตุเด้อคุณพ่อบ่เป็นเตโลกเอด โลกเอดขี่โทษกุดถังยานแท่บ้านเขาพังทำนี้จากหมู่หมอลำคูตามพ่อตามเห็นหมอลำคูตามพ่อตามเห็นล่องจากอาจารย์เขียนหัดสดีผ่าย้อนหมออ่อนอ่อนนี่บ่กล้าวอขันหมออ่อนอ่อนนี่บ่กล้าวอขันอย่าสิมาประชันให้คนเขาหูเนียวตักแตนพอดีดจังดีดเนียวรูปบีดพ่อบินจังบิดบ่หูทำจำสิก็ได้สิหูทำมาบวชเป็นพระมันต้องหูทำมูบวชเป็นพระมันต้องหูทำมูบ่หูยังจักตู่ได้เสียจอนผู้อื่นตู่บ่มีน้อแม่นเงินหมื่นผัดเวียนลูกเศรษฐียากอยู่ที่ลืมตัวโกงเหลียวเห็นทงก็มาสีบาภูเขาเหลียวเห็นเท่ามาสีบาหยาป้องของแนวดีความย่องไปให้มันจะเอาหมน้องเอ้นอกย่องกะย่องว่าดีบ่ได้คุยว่าโตยันบ่ผู้ใดไม่ที่แม่ไม่บ่มีข้างย่องสิเป็นแผ่นแพ้เขาแพ้น้องแม่แพ้บ่เจลาใน เห็นนั่นเด้อจังเกิดเป็นกว่าไข่ลำบอกคุยสิงโตกะฮอนอนพร้อมบาทขาดสะบันปฏิยำกว่าไผ่เมืองพิมูลนอแม่นบอกไว้ บอกไว้นับหนึ่งบ่มีสองไผนั่นนอไผอยากลองซิมมัดบักเวอสีหวานสมเอาที่น้องเอาแห่สมเงินจ้าง เงินจ้างทางใดกะการไข่มันกันอยู่เลี้ยวทางเจ้าซ้ำใดโจไปก่อนหมอแกนโจก่อนโจ